ทางเนี่ยมันจะคดเคี้ยวมากนะ ในถ้ำเนี่ย คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณมีหน้าที่จุดเทียนสว่างเล่มเล็กๆแล้วคุณเดินตรงไปเรื่อยๆเมื่อไหร่ที่มีทางแยก ให้จำคำของผมไว้นะ นะครับ ผู้รู้ทางบอกเรา จำคำของผมไว้นะ คุณไม่ต้องทำอะไรคุณตรงอย่างเดียว นะครับเมื่อคุณเห็นแม่น้ำอยู่กลางถ้ำ คุณก็ไม่ต้องทำอะไรคุณเดินแค่เป็นเส้นตรง และบางครั้ง ระหว่างทาง มันอาจจะมีทางแยกไปทางซ้าย คุณรู้ไหมว่าทางแยกทางซ้ายมีพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งอยู่ ท่านยืนอยู่ แต่ว่าคุณไม่ต้องเลี้ยวไป เพราะนั่นไม่ใช่ของจริง คุณเดินตรงไป คุณจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าที่เป็นเงา นะครับอาจจะเป็นพญามารมาหลอกล่อคุณ เขาจะบอกคุณว่าเดินมาทางนี้สิ ทางนี้แหละคือทางที่ดี นะครับไม่ต้องสนใจคุณเดินตรงไป และพอคุณใกล้ๆจะออกบางครั้งมีสมบัติอยู่ฝั่งซ้าย นะครับมีทองคำอยู่ฝั่งขวา ข้างหน้าคุณจะเห็นแต่ทางมืดๆคุณเดินตรงไป ถ้าคุณทำเช่นนี้ได้ คุณจะพบทางออกจากถ้ำ